โยม
จ้าหลวงตา
เอาเก้าอี้มานั่งก็ได้เหรอเดี๋ยว
เขาว่า
เดี๋ยวตั้งนะโมให้นั่นเก้าอี้นู้น
เดี๋ยวต้องขอยึดกล้องไว้ก่อน
ใส่โคมาอีกแล้ว เอาไปก่อน
ตรงนี้ถวายเลยใช่ไหม
ตั้งนะโมสามจบก่อน สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อนุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสาติ อิมานิ สังฆทานานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ สุขินัง ปัจจยทานัง วัตถุทานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานังนะปัจจโยโหตุ จาสาธุจะอายมประเคน จะสาธุจะโยมก็กรวดน้ำ อ๋อ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เขานะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิตตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโย วิวาชันตุสาภโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พระรังจะสาธุจะ
แก้วหกเลยห้ามหกนะ ไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยก่อนไม่เป็นไร
น่าจะหกแน่เลยเอาลองไป เออ
จ้า
โอเค